คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้
สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตำสะท้านต้านมะเร็งนะครับผม โดยใช้นี่เลยนะครับ เรามาเรียนรู้จักกับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผม นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ จะใช้แบบลูกสดนะครับ ลูกยังลูกยังไม่สุกนะครับ ลูกยังไม่แก่นะครับ อันเนี้ย นี่คือลูกยังยังไม่แก่นะครับ ผมจะเอามาตำนะครับ ตำสะท้านต้านมะเร็งนะครับ ตั้งชื่อวันนี้ <laughs> เรื่องของสรรพคุณนะครับ ของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะครับ ผมสรรพคุณนี่เพียบเลยนะครับ ผม วันนี้เรามาเน้นเอาแต่ ผลนะครับ แต่ลูกนะครับ ผม ถ้าเป็นลูกดิบทั้งลูกดิบทั้งลูกที่สุกแล้วแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสุกนะครับ เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ในการต่อต้านเชื้อมะเร็งนะครับ ไม่ให้มะเร็งก่อตัวนะครับ ช่วยนะครับในการยับยั้งนะครับ การเกิดเนื้องอกนะครับ ผม เนื้องอกในร่างกายเรานะครับ มีอยู่ทุกคนนะครับ แต่ทำยังไงไม่ให้ขยายได้นะครับ พวกนี้นะครับจะมีสารนะครับเขาเรียกว่าสารพฤกษาเคมีในตัวของ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ มีเยอะมากมายนะครับ ผมช่วยบำรุงปอดนะครับ ดูแลเรื่องปอดนะครับ ดูแลเรื่องการหายใจของเรานะครับ เขาจะเขาจะมีสารนะครับ ผมช่วยนะฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ ในปอดเราในทางเดินหายใจเรานะครับ ดูแลไปกระทั่งหัวใจนะครับ หัวใจเรานะครับ ผมก็ดูแลเรื่องนะครับ การสูบฉีดเลือดนะครับ ผมขยายหลอดเลือดนะครับ ดูแล ความดันเลือดนะครับ ผมเอ่อพ่วงไปถึงนะครับ ไตระบบไตนะครับ ระบบ ของตับนะครับ ช่วยในการขจัดสารพิษนะครับ ช่วยในการลดความดันเลือดนะครับ ผม แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะนะครับ ช่วยขับนิ่วในไตนะครับ ผมเนี่ยครับ ยังไม่หมดนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ใน สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ผม แต่วันนี้ครับผมจะมาตำสะท้านนะครับ ต้านมะเร็งนะครับ เราเอาไปปั่นก็ได้นะครับเป็นทำเป็นน้ำปั่นก็ได้นะฮะทั้งลูกสดนะครับหรือไม่ใช่ลูกสดเขาเรียกทั้งลูกดิบนะครับลูกอ่อนเนี่ยนะฮะก็ปั่นได้นะครับเป็นน้ำทำเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นลูกสุกอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบเนี้ยอร่อยเลยนะฮะทำเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ถ้าเขาลูกสุกเขาจะนิ่มๆนะครับสีออกสีม่วงๆนะฮะ น้ำข้างในเขาเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ เขาจะมีน้ำเนี้ย เมล็ดนี่ก็มีประโยชน์นะครับเมล็ดข้างในนะครับทำเมล็ดแก่นะครับผมก็บำรุงธาตุบำรุงร่างกายนะครับบำรุงข้อเข่ากระดูกนะครับพวกนี้เมล็ดนะครับผม ขับพยาธิก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะถ้าลูกสุกนี่เราคั้นเอาน้ำนี่เลย สารสีแดงเนี่ยครับผม เขาเรียกพฤกษาเคมีนะครับเอาไปหยดใส่เชื้อมะเร็งที่เขา วิจัยนะครับเชื้อมะเร็งนะครับลดลดลดหายตายไปเลยนะครับผมไม่มีการขยายตัวต่อไปนะครับ จากพฤกษาเคมีของ ผลนะครับของหรือว่าลูกของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผม น่ากินไหมน่ากินครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูตำเลย เครื่องนะครับ นี่ พริกพริกขี้หนูสวนนะครับกับกระเทียมนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับช่วยกระตุ้นเซลล์นะครับกระเทียมแล้วก็ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางเพศชายด้วยนะครับพวกพริกขี้หนูสวนนะครับพร้อมก้านนี่ก็ช่วยบำรุงสมองนะครับ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาตำกันเลย กินกินสดก็ได้นะ กินสดกับพริกพริกเกลือนี่ก็ได้นะ กินทั้งลูกเลยถ้าลูกอ่อนเงี้ย สรรพคุณเยอะจริงๆนะครับพวกยางเขานี่ก็สามารถรักษาโรคผิวหนังได้นะครับกากเกลื้อนหรือว่าเป็นพวกหูดพวกตาปลาได้นะครับสะกิดสะกิดแผลนะครับเอายางนะครับ ทาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็กินได้หมดนะไม่ต้องกลัวอันตรายนะเคี้ยวไปเลยครับ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆ แต่ไม่เปรี้ยวบ้างครับ เปรี้ยวแบบแซ่บๆ อืม สุดยอด อืม นี่เลย คำ คำโตๆทั้งลูกเลย อย่าลืมมีน้ำตาลด้วยนะครับ เราจะใส่น้ำตาลแต่ไม่ใส่มะนาวนะครับ แล้วก็มี น้ำปลาร้า ใครจะใส่เป็นกะปิก็ได้นะครับแทนปลาร้า แต่เราเดี๋ยวเราตำนี่ก่อน ตำพริกแล้วก็ตำไอ้มะม่วงนี่ให้ แตกก่อนนะครับ ลงมือแรก ใส่ไปเลย อันนี้เราก็บิดใส่ไปเลย แซ่บอ่ะ ถ้าใครไม่เคยกินนะลองไปหาทำดูนะ โอ้ย กระจก เนี่ย ตำให้ได้ขนาดนี้นะฮะ ตำให้แตกแตกนะครับพอแตกพอนะ คล้ายๆคล้ายๆเราตำมะยมอ่ะ นี่ก็ใส่ไปเลย ผงนัวนะครับ ผงนัว ใส่นิดเดียวพอนะ <laughs> ใส่เยอะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำตาลด้วยนะครับอย่าลืมน้ำตาลนะครับเพราะเขารสเปรี้ยว น้ำตาลเป็นสักครึ่งช้อน โอ้ย เกือบ แล้วก็ตามด้วยนะครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่สักช้อนครึ่งสองช้อนพอ แปบ โอ้โหเสร็จแล้วครับถ้าใคร อันนี้ปลาร้าผมค่อนข้างเค็มนะครับถ้าใครไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาไปนะครับคล้ายๆเราตำส้มตำเนี่ย อันนี้ปลาร้าผมเค็ม อือหือ อ้ายจอด ใส่นี่ดีกว่า สุดยอด เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ตำสะท้านต้านมะเร็งนะครับ เดี๋ยวชิมดู ชิมตักตักคำโอ๊ะโอ๊ะอย่างนี้ อาย อือหือ อือหือ สุดยอด ใครไม่เคยกินนะหรือว่าใครอยากจะลองนะครับลองทำดูครับ สุดยอดจริง สุดยอด อีกคำคำสุดท้าย ครับ นี่คือนะครับการนำสมุนไพรนะครับ มาทำนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อการรักษานะครับ เพื่อเข้าสู่ร่างกายเรานะครับ ไม่ว่าเราจะทำเป็นอาหารก็ได้นะครับ กินเป็นประจำนะครับ ขอให้สม่ำเสมอนิดนึงนะครับ หรือว่าจะต้มทานหรือว่าจะทำเป็นในรูปแบบไหนเป็นน้ำปั่นอะไรก็ได้นะครับ สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ใบเขาก็มีสรรพคุณนะครับ รากเขาก็มีสรรพคุณนะครับ ต้มทานนะครับ ผมทานน้ำนะครับ เดี๋ยวไงผมค่อยนำเสนอนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ผมวันนี้ต้อง ขอให้เพื่อนๆนะครับ สุขภาพดีกันทุกคนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย